เอามามัดจำไว้ก่อน
ครับ
ก็จำบ่ได้ว่ามันมันหลายปานใดแต่มันเขาใส่กล่องใส่กล่องมาน่ะนับได้ แล้วหนูสิ ตอนนี้ทอง มันราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท
ครับ
เจ้าของอาจารย์นี่สั่งมึงแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณสามบาท เออสามบาทละบาทนี้
อืม โอ้
ลายมันเป็นลายเก่ามันเป็นทองเก่าเป็นทองแท้
โอ้มันมัน มันจักเท่าใดเกาะครับ
ฮะ
ทอง อั่น ล
ทอง
ประมาณจักบาทครับ
สามบาท
โอ้ ทองหนัก
เออความหนักของมันได้สามบาท
โอ้ สามบาท
ทองเส้นนั้น
ครับ
เออแต่ว่าอยู่อยู่ในกระเป๋านี่อีกเป็นเกลือเอาไว้
ครับผม เออ เขาว่ามันเป็นทองเก่าบ่ครับ
มันเป็นทองเก่า
โอ้ ทองเก่าทองโบราณ
เออ อาจารย์ว่าซั่นหนูบ่มีเงินซื้อ
อ๋อครับ
เออคันคันคันสิคันสิหนูสิให้ราคาอาจารย์แบบปกตินี่
อืม
ราคาทองปกตินี่
ครับ
ก็เดี๋ยวคัน อาจารย์ไปพิสูจน์ทางอื่นแล้วเดี๋ยวสิหาว่าหนูโกง
เออ
เออร้านทองมันบอกจังซี่นะ
ครับ อืม
เดี๋ยวหนูหนูก็บ่อยากมีเรื่องมีราวว่าซั่น
ครับ อืม
ทองนี่ เส้นนี้เส้นเดียวเนี่ยมันขายได้ประมาณ เกือบเกือบล้านว่าซั่น
โอ้
เออเพราะมันเป็นทองเก่าเป็นของเก่า
ครับ อืม
เออ ราคาทองนี่มันบ่เท่าใดดอกแต่ว่าราคาลายลายทอง
อืม ครับ
มันเอาไปเฮ็ดต้นแบบได้ว่าซั่น
โอ้ เป็นลายโบราณ
เออเป็นลายโบราณ
ครับผมอืม
มันงามมันวิจิตร
ครับ
มันเป็นลายกนกมันมัน มันบ่มันบ่ค่อยมีว่าซั่นเออมันบ่ค่อยพอ
อ๋อครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าซั่น อาจารย์ คันไว้ใจหนู
อืม
คันไว้ใจหนู อาจารย์ เอาเอาหนังสือออกมามาเซ็น
ครับ
เออหนูมีอยู่ตอนนี้แค่ห้าแสน
อ๋อครับ
เออ แต่ว่าหนูสิให้อาจารย์นี่แปดแสนอาจารย์สิสิพอใจบ่
อ๋อ
เออ
ครับ
โอ้ยถ้ามันได้ปานนั้นอาจารย์ก็เอาแล้วว่ะ
เออ
เออ แต่ว่าโยมคันคันโยม คันแค่ทองเส้นนี้เส้นเดียวนี่มีราคานี่ปานนี้
เออครับ
โยม หูจักร้านใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เออหูจักคนคนที่เป็นเจ้าของร้านทองใหญ่ๆเนี่ยให้โยมเนี่ยไปคุยกับเขาเด้อ
ครับผม
อาจารย์มีอีกหลายเส้น
อืม
เออ
ครับ
อาจารย์มีอีกหลายเส้น
ครับ
ให้เอาให้เอามานั่งคุยกันโลดเดี๋ยวอาจารย์สิออกมาโชว์ให้เบิ่ง
อืม ครับ
เอออาจารย์เอามาเอามาให้หนูเบิ่งจักเส้นแหน่ว่าซั่น
อืม
เพราะจะเอาเอาเส้นที่มีมีเพชรมีมุกมีเอ่อพลอยพลอยแดงพลอยพลอยน้ำเงินน่ะนะ
เออ ครับผม
เอามาตั้งปุ๊บมันหงายท้องมันเป็นลมเลย
โอ้
มันบอกว่าโอ้ยอาจารย์ว่าท่าน
เออ
เออพากันไปเอายาดมยาหมองไปคั่นกันได้บัดน่ะ
เออ
เออฟื้นขึ้นมาละอาจารย์ว่าท่านร้านค้าในประเทศไทยเดี๋ยวไม่มีใครซื้อของอาจารย์ได้ดอก
อืม
อาจารย์ฮู้ว่าที่อาจารย์เอาออกมาน่ะมันราคาเนี่ยมันมันประมาณบ่ได้เลยว่าซั่น้เออแต่ว่าไอ้พลอยแดงพลอยน้ำเงินที่อาจารย์มีอยู่นั่น
โอ ครับผม อืม
มันบ่แม่นพลอยธรรมดาเนี่ยมันพลอย
อืม
พลอยโบราณพลอยที่มีราคาแพงมากว่าซั่น
ครับ อืม
โอ้มันแพงปานนั้นอาจารย์สิไปขายไสล่ะมันจังสิขายได้ก็เลยว่าจังซี่
เออ
โอ้ยหนูก็จักสิว่าจังไดว่าซั่นแต่ว่าหนูบ่มีเงินซื้อของอาจารย์ดอกว่าซั่น
เออ ครับ
เออแล้วมันพ่อค้าในประเทศไทยนี่บ่มีไผซื้อของอาจารย์ได้แน่นอนว่าซั่น
อืม
เพราะราคามันมันแพง
ครับ
เออเอาเสียจังไดล่ะโยมว่าซั่นมันแพงปานใดมันแพงปานใดมันก็แฮงดีตัวอาจารย์ก็สิสิได้ไปเอาไปสร้างวัดให้มันแล้วว่ะ
ครับผม ครับ
เขาว่าซั่นหนูสิไปติดต่อให้เจ้าของห้างทองใหญ่ประเทศเฮาเนี่ย
อืม
ไปติดต่อต่างประเทศให้ต่างประเทศเขามาเอา
อืมครับ
เออ เออผู้เขามีเงินหลาย
อัน อันนี้เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
เป็นความฝัน
ครับ ผม อืม
คุยกันมันเป็นตุเป็นตาคุยกันจนแจ้งคาตากันยังวะ
อืม โอ
เอ้อแต่ถามว่าได้เงินบ่เงินที่เขาเอาให้ปรากฏว่าเขาโทรเป็นมาแล้วเขาโทรไปในเขตบริเวณนั้นเอาเงินเอาเงินมาให้อาจารย์
ครับ อืม
เอามามัดจำไว้ก่อน
ครับ
ก็จำบ่ได้ว่ามันมันหลายปานไหนแต่มันเขาใส่กล่องใส่กล่องมาน่ะนับได้น่ะสิบห้ากล่อง
โอ้
กล่องกล่องกระดาษเฮานี่
กล่อง สิบห้ากล่อง
เออกล่องเงินล้วนๆเลย
อืม ครับผม
ป๊าดมันหลายปานนั้นมันยังบ่พอเด้นี่อาจารย์ว่าซั่น
โอ
สร้อยข้องอาจารย์เส้นเดียวยังบ่พอได้เงินนี่เอามามัดจำไว้ซื่อๆเด้นี่ว่าซั่น
ครับ อืม อืม
โอ้คันปานนี้คันคันมันราคาสูงปานนี้อาจารย์ก็ยอมนำอยู่คือกันนั่นแหล้วจังสิไปขายไสล่ะมันจังสิขายได้วะ
<chuckles>
เพียงมันหนูซื้อได้แต่แค่ทองเส้นเดียวนี้แต่ซุ่มของอาจารย์ที่เอามานี่หนูซื้อบ่ได้เดี๋ยวให้หนูไปติดต่อก่อน
เออ ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าเขาโทรนั่งฟังเขาโทรหาผู้นั้นหาผู้นี้หาผู้นู้นเออโทรหากันสิให้อาจารย์นี่เอา
ครับ
มาซื้ออันนี้ร่วมกันมาซื้อทองอาจารย์
ครับ อัน
มาซื้อสร้อยอาจารย์
อันที่เขาใส่กล่องมาให้มันจักกล่องเกาะครับอาจารย์
สิบห้ากล่อง
สิบห้ากล่อง
แม่น
ตั้งแต่กล่องเงิน
ตั้งแต่กล่องเงินซื่อๆนี่
โอ้ ครับผม
เบิ่งเบิ่งเขาเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องไว้มีแต่เงินเต็ม้
โอ ครับ
กล่องน่ะทั้งสิบห้ากล่อง
ป๊าดโธ่
แต่ปานนั้นยังว่าบ่พออยู่
โอ้ ครับผม
เออยังมันยังบ่ทันได้พอเด้นี่อาจารย์ว่าซั่น
อ๋อครับ
เออ หนูเอามามัดจำไว้ซื่อๆว่าซั่นเออ
มันได้หลายกว่านี้
มันได้หลายกว่านี้มันหลายกว่านี้ราคาทองเส้นเดียวนะ
โอ้ โธ่
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็ก็เลยมานั่งคิดอยู่โอ้ยแทนที่กูสิดีใจกูก็มานั่งเสียใจขายทองบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
<chuckles> มันเป็นทอง
เฮ็ดจั่งใดล่ะโยมอ้ายก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ครับผม
มันราคามันหลายเขาซื้อบ่ได้แล้วเฮ็ดจั่งใดเราสิขายได้เป็นห่วงเป็นห่วงนำเงินซะเด้บัดน่ะ
ครับ โอ้
เออเป็นห่วงนำรายได้เจ้าของซะเด้บัดน่ะ
<chuckles> ครับ อืม อืม
ห่วยก็ให้เขาติดต่อกันก่อนแหล้ว
อืม
อาจารย์ว่าซั่น
ครับ
ถ้าเขาติดต่อกันได้แล้วเราแฮ่งสิรวยตั่วว่าซั่น
เออ
แล้วเราสิเอาทองไปเสี่ยงไว้ไสล่ะบัดนี้วะ
เออ
เออก็ร้านเขาก็รู้เขารู้กันเบิดประเทศแล้วเราอยู่เราอยู่บ้านบ่ได้เด้เอาไปเสี่ยงไว้บ้านบ่ได้เขามาลักเอาเด้วะ <laughs>
<laughs>
นี่ข่าวมันแฮ่งออกดูอยู่ว่ะ
ครับ อืม
โอ้ยบ่ยากอาจารย์ว่าซั่น
เออ
บ่ยากเขาไปนำอาจารย์นั่นล่ะ
อันผู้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 อ้ายนั่นเพิ่นยังมีชีวิตบ่ครับ
อยู่มิงมี
โอ้ อ่า ที่
มาพอแล้วก็มาตาย
โอ้ เพิ่ง อ่า ผู้เล่ามานี่ ที่เล่ามานี่มีชีวิตยังอยู่เบิดซุคนอยู่
ยังอยู่เออแต่ว่าพอแล้วเสีย
ครับผม
เตรียมเลี้ยวที่เป็นคือสามหาเนี่ย
เออ อืม อายุสา อ่า สิบห้าปีย่างสามสิบหก เอ้า ตั้งแต่สามสิบหกพู้น
เออนั่นน่ะ
บ่กลับ อือ อันนี้
นั่นน่ะ
ลงให้เรียบร้อยบัดนี้
อืม
อืม ครับผม
ราคาราคาที่เขาประเมินเอาไว้ตามที่ตามที่ฟังกันน่ะนะ
ครับ
เฉพาะเฉพาะสร้อยเส้นแรกนี่ประมาณประมาณเกือบล้านแต่เขาบ่อันนี้บ่ฮู้แต่ว่าเขามัดจำไว้แปดแสนแม่นบ่
ครับ อืม
แล้วบัดนี้ไอ้ตัวทองตัวนี้เขาบอกราคามาเลย
อืม
ตัวตัวที่มีเส้นมีมีเพชรมีพลอยมีหยังประดับนี่นะ
ครับ ครับ
มีมุกประดับเนี่ย
เท่าไรปู่
เขาบอกราคาน่ะเอาแต่ปลายมันก็แล้วกัน
ครับ
ปลายมันนี่เอ่ออย่างเขาบอกสามสามเท่าไหร่สามแสนล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
เออ เออเพราะว่าเขาเขาบวกลบคูณหารอยู่ในเครื่องคิดเลขเขาเด้
ครับ
บ่ต้องบ่ต้องเอาตัวหน้า
ครับ
เอาตัวหลังเลย
เอาตัวน้ำไว้มันหลายโพด
เออ
อ๋อ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
เออ
สามแสนล้าน
สามแสนล้าน
ว้าว
พอมันมันมันเป็นเป็นพลอยเก่าเป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นมันไอ้ที่ที่ไอ้ตัวมันเป็นพลอยที่ว่าเป็นน้ำเงินน่ะมัน
ครับ ครับ
มันตัวนี้น่ะมันแพงกว่าหมู่เขาว่ามัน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 บ่แม่นพลอยธรรมดา
ครับ
มันเป็นพลอยสีน้ำเงินมันราคาแพง
อืมครับอืม
เออ ราคาแพงแบบแบบร้านทองในประเทศไทยนี่บ่มีไผซื้อได้
โอ้ครับมันแพงคักว่าต่อไป
อืม เออ มันแพงคัก
อืมก็เลยเอาตั้ง ครับ เอฟ ซี ครับกะตัวเลขเนาะครับเนาะที่ปู่เว้าว่าทองหนักสามบาทเอ่อมีเงินอยู่ห้าแสนแต่ว่าสิมัดจำไว้แปดแสนนั่นนะครับเด้อก็เลยมีสามห้าแปดเนาะครับเนาะส่วนสี่ห้าหนึ่งก็เป็นเลขของอ่าไทยที่เพิ่นนับให้ฟังนะครับเนาะเอ่อเหลือสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาทมันสามแสนล้านล้านนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็สิบห้านี่ก็คือเป็นสิบห้ากล่องนะครับเด้อที่เพิ่นเอามาไว้ให้เนาะครับเนาะม่านอ่ามัดจำไว้เงินสิบห้ากล่องครับ เอฟ ซี ครับอ่าจับคำเว้าของปู่ให้ดีๆเด้อครับ เอฟ ซี ครับอ่าขึ้นต้นนะครับเนาะเพิ่นว่าทองหนักสามบาท เงินอยู่ห้าแสน
ตัวเลขก็ขึ้นให้ร้อยให้เด้อครับ เอฟ ซีครับมึงในนี่ละปู่เพิ่นฝันกับเพิ่นให้แนวทางมาเนาะครับเนาะ
มัดจำไว้แปดแสนเด้อครับเด้อเอฟ
เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับเอาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ